สวัสดีค่ะ พบกับนิวอีกแล้วนะคะ ในช่องการจัดการประมงและธุรกิจสัตว์น้ำ นี่ก็ใกล้ลอยกระทงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ นิวจะพาเพื่อนๆไปแต่งหน้าประกวดนางนพมาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยนะคะ ลงเซรั่มก่อนเลยค่ะ เพื่อบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้ติดทนเครื่องสำอางมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ ลงเป็นรองพื้นเลยค่ะ ตบๆไปเลยนะคะ แต่งหน้าแบบสายประกวดนะคะ ก็ต้องลงแบบหนาๆกันไปเลยนะคะ ตามด้วยลงแป้งพับหนาๆเหมือนกันเลยค่ะ ปกเพื่อปกปิดนะคะ รอยแดงรอยดำจากสิว แล้วก็ให้สู้แสงไฟด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนี่ก็จะลงเป็น ปัดแก้มนะคะ ปัดแบบให้แดงๆไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นการลงอายแชโดว์นะคะ นิวจะลงเป็นสีน้ำตาลก่อนเลยค่ะ เพื่อเป็นการรองพื้นสีเปลือกตาของเรานะคะ ตามด้วยคัดเบ้า สีน้ำตาลเข้มนะคะ สำหรับการแต่งหน้าประกวดหรือว่าแต่งหน้าขึ้นแสดงบนเวทีในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เพื่อให้สู้กับแสงไฟบนเวทีได้นะคะ เราต้องแต่งให้เข้มแล้วก็ให้สีดูชัดมากที่สุดนะคะ เพราะว่า แสงไฟบนเวทีจะทำให้หน้าของเรานะคะ ดู drop ลงมาอีกนะคะ หลังจากนั้นนิวก็จะทาสีสว่างๆบนเปลือกตา แล้วก็ใช้สีเดิมทาหัวตาด้วยค่ะ ต่อไปนะคะนิวก็จะเขียนอายไลเนอร์แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ เพื่อให้ตาของเรานะคะดูคมเข้มมากขึ้นค่ะ ขั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนคิ้ว นิวจะเขียนตามโครงคิ้วของนิวนะคะ แต่ว่าเน้นปลายให้เข้มนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มาสคาร่านะคะ ปัดขนคิ้วเลยค่ะ ส่วนขนตานะคะ นิวก็จะใช้มาสคาร่าปัดเบาๆนะคะ ตามด้วยปัดขนตาล่างด้วยนะคะ นี่นะคะนิวก็ไปติดขนตาปลอมมาแล้วนะคะ แต่นิวรู้สึกว่าแก้มนะคะยังไม่แดงนะคะ นิวก็เลยขอไปเติมแก้มนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการไฮไลท์จมูกนะคะ ไฮไลท์ดั้ง นิวก็จะใช้สีน้ำตาลไฮไลท์นะคะ ตามด้วยการทาลิปนะคะ นิวจะทาเป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ ตามด้วยสีแดงข้างในค่ะ แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนิวขอตัวไปแต่งตัวให้เข้ากับลุคในวันนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะลุคประกวดนางนพมาศของเราในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสามารถแต่งตามกันได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ